ออกมาจาก ดินนะครับ ออกมาจากข้างในนะครับออกตลอดทั้งปีครับน้ำที่นี่นะครับ
นี่ครับ ห้างนายพรานเก่านะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเฝ้าอะไรครับทุกคน ห้าง สูงมากเลย ครับอันนี้จะเป็นร่องรอยของหมูป่านะครับ อันนี้เป็นรอยเก่านะทุกคน นี่ครับบริเวณแถวนี้ยังมีหมูป่านะครับ อันนี้เป็นรอยเก่านะครับ รอย
บัวเรียกพลาสติกเดินตะป
ไปซักผ้านะครับทุกคน มันจะมีฟองนะครับ ยิ่งเมื่อก่อนนี้ ไม่มีสบู่นะครับ เมื่อก่อนไม่มีสบู่เขาใช้ไอ้ผลไม้นี่นะครับเขาเรียกว่าซันเลเดย์นะครับเอาไว้ซักผ้านะครับทุกคนนี่ โอ้ทีซีลีเดอร์ นี่ครับน้ำแห้งหมดแล้วครับทุกคน หม้อข้าวมื้อนี้ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ก็ ผมก็ได้พาเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาไปชม บรรยากาศในป่าอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็ ไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนโอเคนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าธรรมชาติครั้งนี้จะเป็นยังไงครับ โอเคครับลุย นี่ครับทุกคน เรามาเจอยาสมุนไพรครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เราต้มกินนะครับ ทางบ้านเรียกว่ายาไมกานะครับไม่รู้ว่า ทางบ้านเรียกว่าอะไรครับ ทางบ้านของเพื่อนๆครับนี่ครับ เป็นยาที่แบบต้มกินแล้วกินข้าวอร่อยครับทุกคน นี่ครับ สรรพคุณทางยาก็คือว่า กินข้าวอร่อย โอเคนะครับเราจะเอาไปด้วยนะครับ นี่นะครับทุกคนผมมันเจอห้างนายพรานเก่านะทุกคน ดูสิครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ ห้างเก่านะ ขึ้นตรงนี้เลยทุกคน นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเป็นห้างเก่านะครับ ห้างของนายพรานนะ นี่ครับ ห้างนายพรานเก่านะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเฝ้าอะไรครับทุกคน ห้าง สูงมากเลยทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะครับ ดูห้าง สูงมากว่า ดูทางที่ผมขึ้นมาเนี่ย หวาดเสียวเหลือเกินครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลุยต่อไป ห้างนายพรานเก่า ทุกคนเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นร่องรอยของหมูป่านะครับ อันนี้เป็นรอยเก่านะทุกคน นี่ครับบริเวณแถวนี้ยังมีหมูป่านะครับทุกคน อันนี้เป็นรอยเก่านะครับ รอยขุดคุ้ยนะครับทุกคน มันน่าจะกินมาก่อนนะครับ มาก่อนนะครับ ป่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นเหมือนกันครับแต่ว่า ค่อนข้างที่หาน้ำยากนะป่าที่นี่ โอเคนะครับเราก็ลุยต่อนะครับ ครับทุกคน บริเวณที่นี่ก็จะมีน้ำไม่ค่อยเยอะนะครับป่าที่นี่จะมีน้ำค่อนข้างที่จะน้อยนะครับลำห้วยที่นี่นะครับ ก็น้ำที่นี่ก็เย็นอยู่นะครับทุกคน นี่ น้ำน้อยมากๆครับ นี่ครับก็ธรรมชาติทางนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ธรรมชาติทาง บ้านผมนะครับ ผมมาเจอสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับทุกคน แก้ปวดหลังปวดเอวนะครับทุกคน สมุนไพรนี้ครับ เป็นเถาแบบนี้นะครับทุกคน ผมจำได้ว่าคุณยายเคยต้มกินอยู่นะครับ ติดใครจี้สิริโพ นี่นะครับ มา มามุสาแก
มา
ปอมุสาเนี่ย มุสาอีสานว่า
ที่พักเรา
ที่พักเราอะ ลานบนลาดิ จึงนะ
ใช่ไหม
ใช่มันครับ กินข้าวนะครับทุกคน นี่ครับ ข้าวทุกคน
บ่าย 2 แล้ว
บ่าย 2 แล้วนะพี่เนาะ กินข้าวนะครับ กินข้าวนะทุกคน ต่อวีไป
เลือกเอา
กินบ่แม่ลักคือลำ จูลักคือลำฮะ
ธรรมชาติ
จูเดือที่ไหน ถ้าบุญเนี่ย
ภาษาภาษาเลือก
เนาะ
มันน่าเป็น บัวเลยภาษาที่เดินตะปอเวง
เว
บัวเลยล่ะ
เรียกมาบัวไม่บัว บัวมันล่ะ
มีว่าเปิดบัวไม่ล่ะ มีปูมีไข่เลย บ่มีพิษมีภัย มา มีอะไรกินเลย กินข้าว เดินป่าก็กินข้าว
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย จะเดินทางต่อนะครับ คุณลุงก็พาผมขึ้นดอยเรื่อยๆ นะ ตอนนี้ขึ้นดอยสูงนะครับ สูงมากๆ เลย นี่นะครับทุกคน ผมมาเจอลูกอะไรนะ ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าซาเลเดนะครับ
นี่ก็เลยมาแล้วเก็บเป็น
นี่ ครับซาเลเด เขาเอาไว้ซักผ้านะครับทุกคน มันจะมีฟองนะครับ ยิ่งเมื่อก่อนนี้ ไม่มีสบู่นะครับ เมื่อก่อนไม่มีสบู่เขาใช้ไอ้ผลไม้นี่นะครับเขาเรียกว่าซาเลเดนะครับเอาไว้ซักผ้านะครับทุกคน เวลาเราเอาลงในน้ำนะครับแกะเม็ดมันออกแล้วก็ ขยี้ขยี้ครับมันจะเป็นฟองแล้วเอาไว้ซักผ้านะครับทุกคน ต้นมันก็คือต้นนี้นะครับทุกคน นี่ ต้นนี้นะครับทุกคน ต้นนี้ นี่ครับ ต้นนี้แล้วครับ เขาไว้ซักผ้านะทุกคน เขาเรียกว่าซาเลเดนะครับไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับใครที่รู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วก็เจอต้นไทรนะครับ เห็นไหมครับ ต้นสูงมากเลยครับ มันมีสองต้นติดกันนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าคุณลุงจะ พาเราไปนอนที่ไหนครับค่ำคืนนี้ ไม่รู้ว่าจะนอนที่นี่หรือว่า นอนที่ไหนครับก็รอติดตามรับชมครับแต่ต้นไทรนี่ผมไม่กล้านอนนะครับ เพราะว่ามันมี เจ้าของนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะ ลุยต่อนะครับ นี่ ลุงจะมาหุงข้าวนะครับ
ข้าว
มาหุงข้าวกัน นี่ก็หาข้าว อยู่ว่าจะคือซ่า
เอาไว้จะคือซ่า
มันคือซ่าวะ
มันเกี่ยว
เฮ้ยมันคือซ่าสิ ไม่ทัน ก็กูแค่วะ กูไม่ขายเดียวละ กูเบื่อดิ
ข้าวหุงข้าว
โอ้โห ลองท้องเลย
ลองท้อง กินขนมก็
ขนมก็ นี่ดูดิ มันก็หาค่อยหมด
อะไร
ใกล้จะมืดแล้วเนาะ
มืดละ
มืดแล้วเนาะ
อย่างข้าวละ อย่างข้าวพับพอละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ละกัน เดี๋ยวครับ มาวิเจอร์ตัวเนี่ย
ก็โดยไปเลย
ก็ดี ว้าวโอเค แกตัดโล
นี่นะครับบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้เราจะหุงข้าวที่นี่นะครับ มันมี แม่น้ำบริเวณนี้นะครับ ที่อื่นไม่มีน้ำนะทุกคน มีน้ำแค่ลำห้วยเล็กๆนี่ครับ นี่ครับคุณลุงก็อยู่ทางโน้นครับ มืดนะครับ เดี๋ยวมาหุงข้าวกันครับ นี่นะครับ คุณลุง ตั้งหม้อข้าวนะครับทุกคน นี่ครับ
เอ้ย
ล็อกเรือ
เกลือ
นี่เฮ้ย
ดีดีดี
นี่ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนาทีนะ
เอา
ตั้งฐานดีๆนะครับ
ดี
ไม่งั้นนี่ไม่ได้กินข้าวนะครับ
ที่ไม่เสมอไม่เสมอ โอเค
โอเค นี่ หม้อหุงข้าวเล็ก
โอเคได้แล้ว
ๆได้แล้ว นี่นะครับ ข้าวนะครับทุกคน
ข้าว
ยังไม่สุกนะครับ น้ำแห้งนะครับ ตอนนี้ คุณลุงบอกว่ายังไม่สุก
เดี๋ยวบอกใจเย็น
ใจเย็นๆเนาะ หรือว่ายังไม่สุกนะครับทุกคน ใจเย็นๆนี่ครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย ตามหม้อ นี่
เเอ
นี่ นี่นี่นี่โอ้ทีซีเด้อ นี่ครับน้ำแห้งหมดแล้วครับทุกคน หม้อข้าวมื้อนี้ โอเค ปิดฝา
โอ้
นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยกินข้าวแล้วครับทุกคนนี่ กับข้าวของเรานะครับ อันนี้คือแกงไก่นะครับ แกงไก่ของเรานะครับ คุณลุงก็ได้เตรียมไก่ ตัวหนึ่งนะครับ ย่างไว้เรียบร้อย เอามาแกงครับ มื้อเที่ยงนี้เราอดนะครับ กินข้าวเปล่านะครับ นี่ครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกับคุณลุงก่อนครับ อังเวียที
วิ
บิคุณลุงว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย นี่นะครับ
อร่อยจริงๆไก่น้อย
อร่อยจริงๆไก่น้อยครับ นี่ครับ คิดถึงน้องเดย์ไหมตีคิดถึงน้องเดย์ไหม
คิดถึงน้องเดย์
อ๋อ
ไก่น้อยนั่น
คิดถึงน้องเดย์เนี่ย น้องเดย์มากินข้าวกับคุณลุงบ่อยนะครับ เมื่อก่อนนะครับ คุณลุงว่าคิดถึงน้องเดย์นะครับอยากให้น้องเดย์มากินข้าวกับคุณลุงครับ เนี่ยครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
เออ ก็ไปเลย
น้องเวียดี เอาวิเนาะ
อีกแล้วล่ะ พ่อชอบเอาวิ
กินบ่อน เข้าด้วยกันครับอเมริกาอเมริกาเนี่ย
ผมไม่ชูได้มั้ย
อันนี้มันเตะโซละดิ กินข้าว
ข้าวมีไฟ
กินไฟเนาะ คืนนี้เราไม่รู้เนาะจะไปนอนที่ไหนดีเนาะ นอนบนต้นไม้หรือว่า
ต้นไม้
นอนบนต้นไม้นะดีเนาะ ผูกเปลนะดีเนาะ ผูกเปลนอนเนาะ นี่ครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยละ
โอ้ย อิ่มมากๆเลยเนาะคุณดูเนาะ อิ่มมากๆเลยครับ คืนนี้เราจะไม่นอนที่นี่ครับอันนี้เป็นก้อนหินนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำนี่มันแล้วก็มันจะมีลมตีขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ อากาศมันจะเย็นนะครับ บริเวณนี้นะครับ เราต้องหาที่แบบ ที่เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อมันจะรองรับลมนะครับ ไม่งั้นนี้ถ้าเวลาเราโดนลมเยอะๆมันจะเย็นมากๆทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเตรียมตัวไปหาที่นอนใหม่นะครับ นะครับ นี่ครับผมกับคุณลุงก็ได้นอนนี่ครับ กองไฟสองข้างครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็นของคุณลุงครับนี่ครับคนละข้างครับ มันจะได้อบอุ่นครับ แล้วเข้าป่าหน้าหนาวนะครับเราต้องนอนกับพื้นนะครับเพราะมันช่วยได้เยอะเลยครับ ช่วยให้อบอุ่นครับ ยิ่งกลางคืนอากาศหนาวครับ นี่เลยนะครับทุกคน ไฟของเราก็ลุก ใหญ่แล้วทุกคน ถึงแม้อากาศจะหนาวแค่ไหนก็สู้ไฟของเราไม่ได้ครับเพราะว่า ร้อนมากครับตอนนี้ ไม่ละติ ตะกัว <laughs> คุณลุงบอกว่า ไม่หนาวแล้วร้อนแล้ว <laughs> ตอนนี้ นี่ครับ กำลังนอนแบบนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ ขอตัวนอนหลับพักผ่อนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะง่วงครับตอนนี้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วแล้วก็ น่าจะค่อนข้างจะสายนะครับก็ตื่นมาล้างหน้า คุณก็อยู่ทางนู้นครับได้ต้มน้ำนะทุกคน นี่ครับ ผมก็ได้มาตักน้ำอยู่บริเวณนี้นะทุกคน นี่ครับอันนี้เป็นที่ตักน้ำของเราครับน้ำที่นี่ค่อนข้างที่จะ สะอาดนะครับเพราะว่ามัน ออกมาจาก ดินนะครับ ออกมาจากข้างในนะครับออกตลอดทั้งปีครับน้ำที่นี่นะครับ ถ้าน้ำในลำห้วยไม่ค่อยสะอาดนะครับลำห้วยตรงนู้นนะครับ คุณลุงก็อยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน เห็นไหมครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมจะตักน้ำสักพักแล้วก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่คอยมาติดตามรับชมนะครับเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าหนาวมากๆครับทุกคนบรรยากาศ ในป่านะครับทุกคน โอเคนะครับ นี่นะครับหนาวนะทุกคน นี่ครับน้ำไหล บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ นะคุณลุงก็นั่งบนก้อนหินอยู่นะครับ ก้อนไม้ นี่นะครับ อากาศดีมากๆครับ ข้างล่างเป็นหน้าผานะครับนี่ผมพาไปดู นี่ครับ นี่ครับหน้าผาแบบนี้ทุกคน นู่นนะ โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอยติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเสมอนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับทุกคนก็ ไว้โอกาสหน้านะครับว่าผมจะไปทำคลิปอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูก็ฝากติดตามรับชมเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ